คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสรุปใจความเพื่อให้ง่ายต่อการรับชม ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมน้องปาล์มนะครับ ทุกคนอยากรู้หรือไม่ว่าในอดีตประเทศไทย ทาสถูกแบ่งออกเป็นกี่ชนิด ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมกันครับ สมัยก่อนประเทศไทยทาสถูกแบ่งออกเป็น7ชนิด ตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
1. ทาสสินไถ่
ทาสสินไถ เป็นทาสที่มีมากที่สุดในบรรดาทาสทั้งหมด เงื่อนไขของการเป็นทาสชนิดนี้คือ การขายตนเองเป็นทาส พ่อแม่ขายบุตร หรือสามีขายภรรยา โดยสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปเป็นไพร่ได้เมื่อมีผู้มาไถ่ถอน
2. ทาสในเรือนเบี้ย
ทาสในเรือนเบี้ย เด็กที่เกิดขึ้นระหว่างที่แม่เป็นทาสของนายทาส ทาสชนิดนี้ไม่สามารถไถ่ถอนตนเองได้
3. ทาสที่ได้รับมาด้วยมรดก
3. ทาสที่ได้รับมรดก ทาสที่ตกเป็นมรดกของนายทาสเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนายทาสคนเก่าเสียชีวิตลงแล้ว ได้มอบมรดกให้แก่นายทาสคนต่อไป จนต้องเป็นทาสของนายทาสคนใหม่
4. ทาสท่านให้
ทาสท่านให้ ทาสที่ได้รับจากผู้อื่นมาอีกทีหนึ่ง
5. ทาสที่ช่วยไว้จากทัณฑ์โทษ
ทาสที่ช่วยไว้จากทัณฑ์โทษ ในกรณีที่บุคคลนั้นเกิดกระทำความผิดและถูกลงโทษเป็นเงินค่าปรับ แต่บุคคลนั้นไม่มีความสามารถในการชำระค่าปรับ หากว่ามีผู้ช่วยเหลือให้สามารถชำระค่าปรับได้ ถือว่าบุคคลนั้นเป็นทาสของผู้ให้ความช่วยเหลือในการชำระค่าปรับ
6. ทาสที่ช่วยไว้ให้พ้นจากความอดอยาก
6. ทาสที่ช่วยไว้ให้พ้นจากความอดอยาก ในภาวะที่ไพร่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ก็ต้องขายตนเองเป็นทาสเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือจากนายทาส
7. ทาสเชลย
ทาสเชลย ภายหลังจากได้รับการชนะสงคราม ผู้ชนะจะกวาดต้อนผู้คนของผู้แพ้สงครามไปยังเมืองของตนเอง เพื่อนำผู้คนเหล่านั้นไปเป็นทาสรับใช้ของตน
การพ้นจากความเป็นทาส
การพ้นจากความเป็นทาส พ้นจากความเป็นทาสสามารถเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ 1. โดยการหาเงินไถ่ถอนตนเองหรือมีผู้ใดมาไถ่ถอนให้ 2. ไปสงครามและถูกจับเป็นเชลย หลังจากนั้นก็สามารถหลบหนีออกมาได้ 3. ไปแจ้งทางการว่านายทาสเป็นกบฏ และผลสืบสวนออกมาว่าเป็นความจริง 4. แต่งงานกับนายทาสหรือลูกหลานของนายทาส การประกาศไถ่ถอนจากพระมหากษัตริย์ในช่วงของการเลิกทาส
การเลิกทาส
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชบัญญัติขึ้นเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2417 ให้มีผลย้อนหลังไปถึงปีที่พระองค์เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติ จึงมีพระราชบัญญัติว่าลูกทาสที่ซึ่งเกิดจากปีมะโรง พุทธศักราช 2411 ให้มีสิทธิได้ลดค่าตัวทุกปี โดยกำหนดว่าเมื่อแรกเกิดชายมีค่าตัว 8 ตำลึง และหญิงมีค่าตัวทั้งหมด 7 ตำลึง เมื่อลดค่าตัวไปทุกปีแล้ว พอถึงอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ให้เลิกเป็นทาส ได้ไปกลายเป็นราษฎรสยาม และต่างประกอบอาชีพหลากหลาย พอถึงปีพุทธศักราช 2448 ก็ได้ออกพระราชบัญญัติเลิกทาสที่แท้จริงขึ้น เรียกว่าพระราชบัญญัติทาส ร.ศ. 124 พุทธศักราช 2448
ข้อคิด มนุษย์ทุกคนล้วนอยากมีเสรีภาพ แต่ก็ต้องเคารพกฎหมายและกฎกติกาของสังคม เพื่อให้ทุกคนอยู่ในสังคมอย่างสงบสุข ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ ขอบคุณครับผม